นะครับ คือผมจะบอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสกับข่าวนะ ใครมีข่าวอัปเดตผมทำให้หมด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังวางแผนที่จะให้รูเบน อโมริมเนี่ย เซ็นสัญญากับกองกลางคนใหม่ เมื่อเช้าใครดูข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเนี่ยจะเห็นว่าคาเซมิโร่เนี่ยถูกประกาศขาย รูเบน อโมริมเนี่ยนะครับไม่ต้องการคาเซมิโร่แต่นักเตะที่เก่งกว่าคาเซมิโร่ในปัจจุบันนี้มีเยอะ เพราะว่าอายุของคาเซมิโร่ล่วงเลยมาเยอะละ เปโดกอนคาเวส เปโดกอนคาเวสเป็นนักเตะที่ถูกระบุตั้งแต่วันแรกๆที่ผมขึ้นหน้าปก ผมขึ้นหน้าปกผมยังจำได้เลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจับตาดูเปโดกอนคาเวสรายงานจากเดอะมิเรอร์ในบ่ายวันนี้นะ รายงานจากเดอะมิเรอร์ในบ่ายวันนี้เขาบอกว่าเปโดกอนคาเวสส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าอาจจะกลายเป็นดีลที่เกิดขึ้น ไม่มีการบอกนะว่าจะเซ็นสัญญา